วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศพามาล่องเรือวิวแม่น้ำเจ้าพระยากินบุฟเฟ่ต์ในราคาหลักร้อย อาหารบุฟเฟ่ต์ซีฟู้ดแบบไม่อั้นกินกันแบบจุกๆวิวกรุงเทพยามค่ำคืนดีดีๆอาหารก็อร่อยดื่มด่ำกับบรรยากาศแบบสุดๆ
ดื่ม ฟิน
วันนี้วาพามาล่องเรือ River Star Princess เวลาหนึ่งทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งมาขึ้นเรือที่ River City สี่พระยาเจริญกรุงซอยสามสิบอยู่ตรงข้ามกับไอคอนสยามเลยค่ะ เป็นเรือสองชั้นอาหารบุฟเฟ่ต์หลากหลายมากเลยได้แบบไม่อั้นเลยนะคะทั้งของคาวของหวานวัตถุดิบสดใหม่ใครที่อยากเปลี่ยนบรรยากาศพาแฟนมาเดทลองมาดินเนอร์ที่เรือ
ค่ะ กิน มี วัตถุ ใคร ขาด ลอง
River Star Princess ได้นะทุกคนบอกเลยว่างานนี้แฟนถูกใจแน่นอนเพราะว่าอาหารเขาเยอะมากสำหรับใครที่อยากดื่มก็จะมีบาร์สามารถมาสั่งหน้าหน้าเพิ่มได้เลยนอกจากนั้นยังมีโปรโมชั่นเค้กวันเกิด
บอก สาม นอก
บอกเลยว่าลงเรือลำนี้มา คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม นอกจากนั้นยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เขายังมีการแสดงอื่นๆอีก เช่น รำไทย ดนตรีสด การแสดงโขนไปดูไป
กิน
ดื่มด่ำกับบรรยากาศ ฟินมากๆเลยค่ะทุกคน ใครที่กำลังหาที่ดินเนอร์ ต้องลองมาล่องเรือดินเนอร์เจ้าพระยา เรือ River Star Princess ใครที่สนใจนะคะ สามารถสำรองที่นั่งผ่าน Veesmiletravel ตามข้อมูลด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ